หลังจากที่รีวิว Floor Washer อัจฉริยะมาหลายตัวนะคะ สิ่งที่อยากได้มากสุด นอกจากมันจะล้างพื้นได้ดีดูดได้เยี่ยมแล้ว อุ้มยังอยากให้ดีไซน์ของมันเนี่ยออกมาสวยงามนะคะ น้ำหนักเบาใช้งานง่าย แล้วเวลาที่เราเลิกใช้งานขาน้ำเนี่ยมันไม่ย้อนออกมา วันนี้อุ้มก็เลยต้องมาอยู่กับตัวนี้
นี่คือ Tineco Floor One S เก้า Artist Steam
เจ้าตัวนี้เนี่ยครบหมดอย่างที่อุ้มบอกไปนะคะทำความสะอาดได้ดีเยี่ยม ล้างพื้นเรียกว่ามีการสครับพื้นเนี่ยด้วยไอน้ำร้อนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา แล้วก็มาพร้อมกับพลังดูดเนี่ยถึง สองหมื่นสองพัน ปาสคาล และแน่นอนดีไซน์สวยงามตั้งแต่ภายในจนถึงภายนอกเลย จะเป็นไงวันนี้อุ้มพาทุกคนไปทดสอบพร้อมๆกันเลย งั้นเรามาเริ่มที่เรื่องของดีไซน์กันก่อนแล้วกันนะคะ ปกติเวลาที่เราซื้อ Floor Washer มาสักตัวหนึ่งปัญหาแรกเลยก็คือดีไซน์มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เวลาที่เราทำบ้านใหม่แบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาวางก็อาจจะไม่ค่อยเข้าหรือว่าอาจจะดูแล้วแบบไม่ค่อยลงตัว แต่ว่าตรงนี้ดูดิ นี่คือลงตัวตั้งแต่ตัวเครื่องนะคะ จนไปถึงฐานเลย ยี่ห้ออื่นน่ะฐานมันจะชอบหนาๆ ถ้าทุกคนสังเกตดูนะคะอ่ะอย่างต่อมาเดี๋ยวอุ้มยกตัวเครื่องออกมาละกัน ตัวนี้มีความเก๋ในเรื่องของไฟมากๆนะคะ ไม่ใช่ไฟอย่างเดียว ดีไซน์ทุกอย่างสวยงาม และเวลาใช้งานง่ายมากทุกคน เรานะคะ แค่ดันเนี่ยเอาเท้าดันไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาตัวก้านเนี่ยดึงลงมาอ่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่ตัวของมันเนี่ยปุ่มทุกอย่างมันจะอยู่ตรงมือเรา จะอยู่ตรงนิ้วโป้งเราแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ปุ่มอย่างเดียว รวมถึงหน้าจอด้วย อุ้มจะลองกดเปิดนะคะ ปึ๊บ มาแล้ว นี่ เหมือนที่บอกไปนะคะว่าสิ่งที่ดีที่สุดของตัวนี้ก็คือการที่ดีไซน์มาลงตัวไฟนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟ ทรี ดี Light อัจฉริยะ อ่ะเดี๋ยวลองกดปิดก่อนนะคะ ปึ๊บ นี่เป็นไง เวลาที่เรากดปิดนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยมันจะทำการถอยอัตโนมัติมาทำให้นะคะ สมมติผู้ใหญ่ใช้งานใช่ป่ะ บางทีเขาอาจจะไม่มีแรงลากเข้ามาค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันจะช่วยเนี่ยมันลากเข้ามาอัตโนมัตินะคะทำให้เราตั้งตัวเครื่องได้ง่ายมากๆ อ่ะอย่างนี้ก่อนค่ะ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยพวก Floor Washer ส่วนใหญ่นะคะ ตัวถังน้ำเนี่ยมันจะชอบอยู่นะคะ ตรงตัวก้านมันทำให้เกิดอะไรขึ้น ตัวหนักตัวนี้มันจะหนักนะคะ เวลาที่เราเนี่ยใช้การถูจริงๆ เราต้องใช้น้ำหนักเนี่ยในการถูเนี่ยเยอะมากนะคะ บางทีอาจจะปวดไหล่ปวดหลังเลยทีเดียว ทีนี้เขาก็เลยดีไซน์ใหม่ทุกคนทำให้นะคะ ตัวถังน้ำมันย้ายมาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ อุ้มดึงออกมาให้ดู ปึ๊บ อ่า ตรงนี้นะคะเราสามารถจะใส่เนี่ยกรอกน้ำได้ง่าย เปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็กรอกลงไปได้เลย และทำไมมันต้องมาอยู่ตรงฐานตรงนี้รู้ป่ะ สิ่งที่มันต้องอยู่ตรงนี้ก็คืออย่างแรกเลยคือ มันจะใช้น้ำหนักของน้ำนะคะ ในการกดทับ บางทีเนี่ยเราต้องการขจัดพวกคราบสกปรกต่างๆใช่ไหมคะ แรงเนี่ยของตัวเครื่องอาจจะไม่พอ แต่ว่าน้ำตรงนี้มันจะช่วยนะคะ เหมือนอารมณ์แบบเวลาเราถูพื้นแล้วใช้มือกดหนักๆเข้าไป นี่คือวิธีเดียวกันนะคะ และข้อดีต่อมาก็คือพอมันอยู่ตรงนี้ปุ๊บ เวลาที่เราใช้งานจริงอะค่ะ ตรงนี้เราก็จะรู้สึกว่าน้ำหนักมันน้อยน้อยลงเนาะ รวมถึงเทคโนโลยีของเขาเองค่ะ ที่ใช้เทคโนโลยีในการช่วยเนี่ยทำให้ตัวเครื่องส่งไปข้างหน้าเวลาที่เราถู แล้วคุณดูนี่ อุ้มสามารถนะคะที่จะดันลงมาเป็นแนวราบแบบนี้ได้เลย เห็นไหม พอมันเป็นแนวราบแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถทำความสะอาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใต้ตู้ใต้โต๊ะใต้เตียงได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆ ยังไม่พอตัวไฟด้านหน้าที่มันติดตลอดนะคะทำให้เวลาที่แบบว่าที่แสงน้อยหรือว่าพวกใต้ตู้ใต้เตียงที่มันมืดๆ เรายังเห็นอยู่ว่ามีคราบสกปรกอะไรไหมมีฝุ่นผงอะไรไหมนะคะ ก็เลยเป็นข้อดีสำคัญมากๆเลยงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ ที่เรื่องของเทคโนโลยีการทำความสะอาดดีกว่าค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะให้ดูตัวโหมดนิดนึง สิ่งที่ชอบมากเลยทุกอย่างมันอยู่ที่นิ้วโป้งเราเว้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ใช้งานนะคะ เรียกว่ามันถูกออกแบบมาตาม ergonomic เลย กดได้สบายๆ เลือกได้ทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกัน มีทั้ง Auto Mode Max Mode Steam Mode แล้วก็ Suction Mode แล้ววันนี้นะคะถ้ามาเล่าอย่างเดียวเนี่ยก็คงไม่เห็นภาพ เพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยวอุ้มจะมารีวิวผ่านการทดสอบตามบททดสอบต่างๆ เดี๋ยวมาเริ่มที่เรื่องแรกคือเรื่อง HyperSteam หนึ่งร้อยสี่สิบ องศากันดีกว่า mission แรกพระเอกของเราก็คือคราบช็อกโกแลตนั่นเอง ใครๆก็ต้องมีคราบช็อกโกแลตที่บ้านแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เจ้าเครื่องนี้ในการขจัดคราบนี้ออกดู ด้วยเทคโนโลยีพลังไอน้ำ HyperSteam ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา มาดูกันว่าจะออกไหมอ่านี่ไงสบายมากเลย ต้องบอกว่าปกตินะที่เขาบอกว่าสามารถถูด้วยความร้อน แปดสิบห้า องศาอะไรแบบนี้ มันอาจจะออกนะ แต่มันออกไม่หมด แต่ว่าตัวนี้ค่ะด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา ตัวนี้ทำได้ดีแล้วก็ออกหมดเลย แล้วก็ยังสามารถดูดและถูในขั้นตอนเดียวกันทำให้เราประหยัดเวลาแล้วก็แรงอีกด้วยนะ mission ที่สองมาขจัดเส้นผมแล้วก็เส้นขนกันดีกว่า อย่างบ้านอุ้มเนี่ยอุ้มเลี้ยงแมวนะคะ มีขนแมวเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ตัวนี้พลังดูด สองหมื่นสองพัน ปาสคาลจะเป็นยังไง และเทคโนโลยีเนี่ยในการจัดการพวกเส้นผมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะดูกัน แล้วก็ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Tineco MHCBS เทคโนโลยีนี้ดีมากเลยนะ เพราะเวลาที่ดูดพวกคราบสกปรกนะ หรือว่าคราบน้ำ เราจะชอบกังวลว่ามันจะมีรอยเดิมเนี่ยกลับมาหรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีการล้างแปรงอัตโนมัติระหว่างใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแปรงลูกกลิ้งก็จะสะอาดเหมือนใหม่ตลอดการใช้งานด้วย mission ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเซ็นเซอร์มันฉลาดแค่ไหนค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะที่เป็น Tineco iLoop นะคะ Tineco iLoop เนี่ยทำหน้าที่ยังไงบ้าง มันสามารถ detect ได้เลยว่าฟลอร์ของเรานะคะ ตอนนี้มันมีความสะอาดสกปรกแค่ไหนนะคะ มีคราบที่เราต้องกำจัดยังไง มันจะแสดงผลนะคะ เป็นสีน้ำเงินเนี่ยจะไปถึงสีแดงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในโหมด auto นะคะ ก็จะมีการควบคุมไม่ว่าจะเป็นปริมาณน้ำหรือว่าควบคุมนะคะ ในเรื่องของแรงดูดให้เราอัตโนมัติเลยทีเดียว อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สามารถทำได้ดีมากๆเลยก็คือการมาพร้อมกับ Triple Size Edge Cleaning ค่ะ เวลาที่เราทำความสะอาดบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอเนี่ยเวลาเข้าขอบเข้ากำแพงใช่ไหมคะ ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเนี่ยคัดเนี่ยตัว edge นะคะ ให้เข้าเนี่ยพอดีกับตัวแปรงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยขอบทั้งสามด้านนะคะ ก็จะชิดขอบจริงๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำความสะอาดไปนะคะ ก็เรียกว่าไม่จำเป็นจะต้องมาใช้แปรงนะคะ ในการเอาเนี่ยฝุ่นผงเนี่ยออกจากขอบข้างๆ เราสามารถใช้ตัวนี้ค่ะในการถูในการดูดได้เลย mission สุดท้ายค่ะ เดี๋ยวเราจะมา test การขจัดคราบน้ำแบบย้อนกลับกัน อันนี้แหละที่อุ้มบอกไปนะคะ ว่าเวลาที่มันถอยหลัง ส่วนใหญ่ตัวอื่นเนี่ยมันจะชอบมีคราบน้ำคราบสกปรกเนี่ยออกมาด้วย ตัวนี้นะคะ เวลาที่เราเคลื่อนถอยหลังอัตโนมัติเนี่ยหลังปิดเครื่อง มันจะไม่ทิ้งคราบบนพื้นแบบนี้เลย หลังจากที่เรารู้เนี่ยเทคโนโลยีต่างๆไปแล้วนะคะ แล้วก็ผ่านการทดสอบแล้ว การใช้งานในชีวิตจริงเป็นยังไงบ้างค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าการที่เขาใส่เทคโนโลยี Smooth Drive มาให้ทำให้การใช้งานง่ายขึ้นจริงๆค่ะ เหมือนที่บอกไปค่ะ เราแค่เอาเท้าดันแบบนี้ แล้วดันตัวเครื่องลงมานะคะ เรากดเปิดเนี่ยจากปุ่มเนี่ยที่ตรงนิ้วโป้งของเราตรงนี้เลยพอมันออกไปข้างหน้าปุ๊บนะคะ เห็นไหมว่ามัน smooth ขนาดไหน มันสามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียว และความเก๋ก็คือตัว Smooth Drive นะคะ จะช่วยเนี่ยออกแรงไปข้างหน้าทำให้เราเนี่ยนิ้วใช้นิ้วชี้ชี้นิ้วเดียวนะ เห็นปะเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วก็ย้อนลงมานะคะ แบบนี้เลย ทีนี้ค่ะ ตัวหัวของมันสามารถเคลื่อนที่ได้ เก้าสิบ องศา แล้วก็การคำนวณทิศทางนะคะทำได้อย่างถูกต้องมากๆเลย ดูสิเห็นไหมเนี่ยอุ้มหมุนเบาๆ นี่หมุนเบาๆมากๆเลยนะ มันก็จะเอียงตามนะคะไปเนี่ย เก้าสิบ องศา และเหมือนที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะคะ ว่าตัวนี้สามารถนอนราบได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เคยสังเกตไหมว่าเวลาที่ลักษณะการนอนราบแบบนี้นะคะ ตัวเครื่องยังทรงพลังอยู่ไหม เทคโนโลยีตัวนี้นะคะ จะช่วยทำเนี่ยให้เครื่องเนี่ยมันคำนวณแล้วว่ามันต้องใช้พลังงานเท่าไหร่นะคะ เพื่อให้มันยังมีพลังดูดเหมือนเดิม พลังถูเหมือนเดิม จนไปถึงนะคะ บางคนกลัวว่าเวลานอนราบแบบนี้ค่ะ มันจะมีการเนี่ยเรียกว่าน้ำย้อนออกมา หรือว่านะคะเวลาที่มันจะมีถังเก็บน้ำเสียอยู่ตรงด้านหลังตรงนี้ เอ๊ะ มันจะแบบว่าเกิดแบบการย้อนออกมาหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่นะคะ อันนี้เนี่ยมันมีการแยกช่องน้ำเสียเนี่ยถึง สาม ช่องด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยนะคะ หายห่วงแน่นอน การใช้งานจริงก็เลยสะดวกสบายแบบนี้ แล้วก็ยิ่งนะคะ เราสามารถกดปิดตรงนี้แล้วก็มีการการช่วยให้การตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ
กำลังช่วยในการตั้งขึ้น ปิดเครื่องแล้ววางเครื่องใช้บนฐานชาร์จ
ง่ายมากเห็นไหม อุ้มนั่งอยู่ใน position นี้นะคะ ก็ยังสามารถใช้งานได้สบายๆ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ นี่คือถังเก็บน้ำที่อุ้มบอกไป เราดึงออกมานะคะ เราแยกชิ้นส่วนออก แล้วก็เราเนี่ยนำไปทิ้งนะคะ มันจะมีฟิลเตอร์ตรงนี้ด้วยสำหรับเวลาใครนะคะ ที่ไปดูดพวกฝุ่นผง เราก็ใช้งานได้สบายๆ ถังเก็บน้ำค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ทั้งในส่วนที่เป็นถังน้ำดีแล้วก็ถังน้ำเสีย และที่อุ้มบอกว่ามันครบจริงๆนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งฐานนะที่สามารถที่จะชาร์จไปด้วย และทำความสะอาดตัวเองไปได้ด้วยนะคะ เทคโนโลยี Flash Drive ค่ะ อ่ะ อุ้มเนี่ยวางไว้แบบนี้เลย ปึ้ง วางเสร็จปุ๊บนะคะ อุ้มจะกดเนี่ยที่ตรงด้านหลังตรงนี้หนึ่งครั้ง
กำลังชาร์จกำลังตรวจสอบอุปกรณ์
อ่ะ ตอนนี้นะคะมันจะทำการเช็คนะคะ
โปรดเทน้ำในถังเก็บน้ำสกปรกออกแล้วทำความสะอาดเพื่อป้องกันกลิ่น
มันจะบอกว่าเอ้ยเนี่ย อย่าลืมเอาถังน้ำเสียเนี่ยไปทิ้งด้วยนะ เพราะว่าจะได้ไม่เกิดกลิ่น อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องขอความกรุณาทุกคนทำด้วยตัวเองนะคะ ก็คือเวลาที่เราเนี่ยทำความสะอาดหนึ่งครั้งสองครั้งแล้ว หรือว่าทำความสะอาดที่มันสกปรกมากๆ เอาถังน้ำเสียไปทิ้งก่อน ก่อนที่จะกดปุ่มด้านหลังตรงนี้ กดปุ๊บ
การทำความสะอาดในตัวด้วยความร้อนและการอบแห้งด้วยความร้อนกำลังจะเริ่ม
เรียบร้อยมาแล้ว ซึ่งตัวนี้เองนะคะจะสามารถทำความสะอาดตัวเองด้วยน้ำร้อน แล้วก็เป่าแห้งด้วยลมร้อน แปดสิบห้า องศาภายใน ห้า นาที step ที่หนึ่งนะคะเขาจะใช้น้ำร้อน แปดสิบห้า องศาละลายคราบเนี่ยจากท่อถึงแปรงก่อน และ step ที่สองนะคะก็จะมีการเป่าแห้งด้วยลมร้อนถึง แปดสิบห้า องศา เพื่อดูดความชื้นเนี่ยออกจากทุกส่วนเลย แล้วก็ดีไซน์นะคะ ตัวฐานเนี่ยมันจะปิดสนิทค่ะ เพื่อลดการสูญเสียความร้อนออกไปค่ะ ตัวนี้เองเนี่ยแปรงหมุนนะคะจะเป็นแบบสลับสองทิศทางเนี่ยถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ องศา ช่วยให้แปรงเนี่ยสะอาดขึ้นนุ่มฟูนะคะ แล้วก็ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์อีกด้วยและสิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจมากๆนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ สามารถใช้งานได้ถึง เจ็ จ็ดสิบห้า นาทีด้วยกัน เฮ้ยดีนะ ตัวอื่นเนี่ยอาจจะแบบเอาไปถูๆดูดๆแป๊บดึงนะคะ ก็แบตหมดแล้ว แต่ว่าตัวนี้แบตอึดมากๆค่ะ ตัวนี้แบตเนี่ยจะเป็น Port Cell นะคะ ก็คืออายุเนี่ยการใช้งานยาวนานขึ้นถึง สาม เท่าเลยทีเดียว แล้วก็ยังมาพร้อมความสามารถในการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Tineco นะคะ อันนี้ประทับใจเลยนะ แอปใช้งานง่ายนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ
Tineco Floor One S เก้า Artist Steam
มากับราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็โปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description ด้านล่าง เอาจริงตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็น Floorwasher อัจฉริยะนะคะ ที่แบบอัจฉริยะจริงๆ แล้วก็ด้วยหน้าตาที่สวยงามแบบนี้ตั้งอยู่ในบ้านอุ้มคือเข้ามากๆ สีนะคะ ไฟต่างๆ มันคือแบบถูกต้องทุกอย่าง แล้วก็ความสามารถในการทั้งถูพื้นนะคะขจัดคราบสกปรกจนไปถึงการดูด โอ้โหสะใจมากๆจริงๆ วันนี้อุ้มขอฝากไว้เท่านี้ละกัน เดี๋ยวพบกันใหม่กันหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ